อันยอง หากพูดถึงซีรีส์เกาหลีที่กำลังได้รับความนิยมและกวาดเรตติ้งถล่มทลายขนาดนี้ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตา ที่ได้นักแสดงสาวอย่างคิมจีวอนประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มที่ค่าตัวแพงที่สุดคิมซูฮยอน วันนี้อาจุมม่าเลยจะพาส่องผลงานการแสดงของคิมจีวอน จะมีผลงานอะไรบ้างไปติดตามชมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คิมจีวอนเกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทงกุก คณะศิลปศาสตร์ สาขาการละคร คิมจีวอนเข้าวงการบันเทิงด้วยการรับงานพรีเซนเตอร์และถ่ายโฆษณา เธอมีผลงานโฆษณามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา แอล จี Lollipop ร่วมกับหนุ่มๆวง Big Bang และโฆษณาเครื่องดื่ม Orange C จนเธอได้รับฉายา Orange C Girl ทำให้หลายๆคนจดจำเธอได้จากโฆษณานี้
비타민 C 들어갔고 칼로리는 낮아졌네. 오오오오 오란씨. 오, 진짜 맛있어졌다. 이천십 비타민C 오란씨.
ด้วยความสามารถในด้านการร้องเพลงและเล่นดนตรี เธอยังเคยเป็นเด็กฝึกเพื่อไปเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นอีกด้วย จึงทำให้เราเห็นเธอในมิวสิกวิดีโอเพลง Gossip Boy ของยุนฮา และเธอได้เล่น backup ให้กับยุนฮาในตำแหน่งคีย์บอร์ด รวมถึงร้องคอรัสในเพลงนี้ และยังมีโอกาสได้เดินสายโปรโมทร่วมกับยุนฮา
또 수십 번씩 너에 대해 말을 해. 너무 완벽한 남자라고. 여자
คิมจีวอนเริ่มต้นการเป็นนักแสดงในปี สองพันแปด ที่เธอได้ร่วมแสดงใน มิสซิสไซงอน และเริ่มต้นอย่างจริงจังในปี สองพันสิบเอ็ด กับซีรีส์ซิทคอมตอนยาว ไฮคิก สาม The Revenge of the Short Leg เจ้าพ่อขาสั้นขอเอาคืน โดยเธอรับบทเป็นจีวอน และในปีเดียวกันกับซีรีส์ What's Up เรื่องราวของความฝันและความรักในรั้วมหาวิทยาลัยของนักศึกษาเอกดนตรี โดยจีวอนรับบทเป็นพักแทอี เด็กสาวจากต่างจังหวัดที่เดินทางเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย
Stupid Cupid, you're a woman guy. I like to clip your wings so you can fly. I am in love and it's a crying shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
และภาพยนตร์ Romantic Heaven โดยเธอรับบทเป็นชเวมีมี่ โดยในปี สองพันสิบสอง เธอมีผลงานซีรีส์ที่โดดเด่นอีกเรื่อง To the Beautiful You โดยเธอรับบทเป็นซันฮานา นักยิมนาสติกลูกสาวเศรษฐี
어때? 되게 이쁘고 너무 맛있지? 어? 어?
맛이 없진 않은데.
맛있다는 얘기 참 어렵게 해요.
และในปีเดียวกันกับ Horror Story ภาพยนตร์สยองขวัญโดยเรื่องนี้คิมจีวอนรับบทเป็นจีวอน เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่ถูกฆาตกรต่อเนื่องจับตัวมา และเธอต้องเล่าเรื่องราวสยองขวัญให้ฆาตกรฟัง ในปี สองพันสิบสาม เธอได้แสดงในภาคสองของ Horror Story โดยเธอได้รับบทเป็นซาทันฮี และในปีเดียวกันกับผลงานซีรีส์ The Heirs ซีรีส์ที่มีนักแสดงแถวหน้าและนักแสดงดาวรุ่งมากมาย โดยเธอรับบทเป็นยูราเอล คู่หมั้นของคิมทัน ที่รับบทโดยลีมินโฮ เธอเป็นทายาทของแบรนด์ธุรกิจเสื้อผ้า โดยเรื่องนี้ทำให้เธอได้รับรางวัล New Star Award ของ เอส บี เอส Drama Awards ปี สองพันสิบสี่ กับซีรีส์ One Sunny Day นำแสดงโดยโซจิซอฟ คิมจีวอน เรื่องราวของคิมจีโฮ ชายหนุ่มผู้ผิดหวังในความรัก ต้องมาทำงานในเกาะเซจู และได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งโดยบังเอิญซ้ำแล้วซ้ำเล่า ระหว่างที่ใช้เวลาด้วยกัน ทำให้พวกเขาเริ่มตกหลุมรักกันทีละนิด คิมจีวอนมีผลงานทั้งภาพยนตร์และซีรีส์อย่างต่อเนื่องมากมาย และหลายบทบาท จนในปี สองพันสิบหก กับซีรีส์ Descendants of the Sun ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ รับบทเป็นแพทย์ทหารร้อยโทยุนมยองจู ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมและโด่งดังมาก โดยเรื่องนี้นำแสดงโดยซงจุนกิ ซองเฮเคียว จินกู คิมจีวอน และซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เธอได้รับรางวัลมากมาย ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด เธอได้รับบทนำเป็นนางเอกเต็มตัวใน Fight for My Way ในบทของชเวเอลา พนักงานแผนกประชาสัมพันธ์ห้างสรรพสินค้า ที่เธอมีความฝันที่จะเป็นผู้ประกาศข่าว โดยเรื่องนี้เธอได้แสดงคู่กับพักซอจุน
예쁜 척 하지 마라. 나 빈속이다.
나 이쁜 척하면 재수없지. 근데 나도 진짜 곤란하다. 나는 예쁜 척하는 게 아니라 그냥 예쁘게 태어난 건데.
나 여자 칠 수 있다.
그거를 남들이 막, 막 이쁜 척 하는 거라고 그니까는 애라도 힘들어. 흠, 흠.
ปี สองพันสิบเก้า เธอได้กลับมาแสดงกับซงจุงกิอีกครั้งในซีรีส์ Advan Chronicle สงครามสยบบัลลังก์ ซีรีส์แนวแฟนตาซีย้อนยุคโดยรับบทเป็นธัญญา เรื่องราวของการกำเนิดอารยธรรมและเผ่าพันธุ์ต่างๆ
수 없어. 여긴 네가 있을 곳이 아니다.
사람이 사람인 건 사람 속에 있어서라고 했어요. 돕고 같이 웃고 같이 울고.
ในปี สองพันยี่สิบ เธอได้มีผลงานซีรีส์สั้นเรื่อง Love Stuck in the City ความรักในเมืองหลวงใหญ่ โดยเรื่องนี้คิมจีวอนรับบทเป็นอีอึนโอ หรือยุนซอนอา เรื่องราวของหนุ่มสาวจากเมืองหลวงโซลหกคน ผ่านการสัมภาษณ์รวมถึงติดตามชีวิตของพวกเขา โดยเธอได้แสดงคู่กับจีชางอุก
남자들은 왜들 그렇게 허살 떨어?
남자 하기 나름이라고 생각해.
진짜 착각하지 말라고 전해줄래?
여자들한테 속으면 안 돼.
I love the way you love me. And you just love me the way I am.
ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง กับซีรีส์เรื่อง My Liberation Notes ปล่อยใจสู่เสรี ที่เธอได้รับบทนำร่วมกับ อีมินกิ ซนซอกกู และอีเอล เรื่องราวของสามพี่น้อง ยองซามฮี ยอมมีจอง และยอมกีจอง ที่เกิดและโตในเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างไกลกรุงโซล ที่พวกเขาทั้งสามคนเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากโซล ในขณะที่มีชายลึกลับคุณกูที่ไม่มีใครทราบชื่อจริงๆของเขา ใช้ชีวิตเรียบๆและเก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับพวกเขาโดยที่เรื่องนี้คิมจีวอนรับบทเป็นยอมมีจอง น้องสาวคนสุดท้องที่เป็นคนเก็บตัว ขี้อาย โดดเดี่ยว และเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่เคยถูกเติมเต็ม
난 한 번은 채워주고 싶어. 사랑으론 안 돼.
확실해? 봄이 오면 너도 나도 다른 사람도 있는 거?
잠을 청해.
확실해.
และในปี สองพันยี่สิบสี่ กับผลงานซีรีส์ Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตา ซีรีส์ที่กำลังกวาดเรตติ้งในขณะนี้ โดยได้ประกบคู่กับคิมซูฮยอน ในบทบาทของฮงแฮอิน ทายาทรุ่นที่สามของเจ้าของห้างสรรพสินค้าควีน เธอทั้งเก่งฉลาดและเย็นชา ที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิตหลังแต่งงาน สาม ปี พร้อมเวลาที่เหลือน้อยของเธอ โดยซีรีส์เรื่องนี้สามารถหารับชมได้ทาง Netflix จำนวน สิบหก ตอน ในฐานะนักแสดง เธอทุ่มเทคุมอาหารนานกว่า หนึ่ง ปี เพื่อที่จะเป็นฮงแฮอินในเรื่อง Queen of Tears ที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อสามารถใส่เสื้อผ้าหลากหลายได้ในระหว่างการถ่ายทำ ซึ่งความพยายามและความทุ่มเทในการเข้าถึงบทบาทในแต่ละคาแรคเตอร์นั้น พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเธอคือนักแสดงตัวจริง ขอให้สนุกกับการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจุมม่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ